สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องเชื่อมไฟฟ้าของ Hugong รุ่น Econoarc สองห้าหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องตัวนี้กันค่ะ สำหรับรุ่น Econoarc สองห้าหนึ่ง มาพร้อมกับจอแสดงผลแบบดิจิตอลและไฟแสดงสถานะการทำงาน ที่หน้าเครื่องจะมีปุ่มปรับการทำงานอยู่ สอง ปุ่มคือ ปุ่ม Welding Current ให้กระแสในการเชื่อม Thrust Current ให้กระแสแรงดัน โดยเราจะตั้งกระแสเชื่อมและกระแสแรงดันตามชนิดและขนาดของลวดเชื่อม โดยการเชื่อมเริ่มแรกใช้ที่กระแสสูงเพื่อให้เกิดการอาร์ค และหลังจากนั้นกระแสการเชื่อมจะเริ่มลดลงมาตามที่เราได้ปรับตั้งไว้ และมีช่องเสียบสำหรับสายเชื่อมและสายดิน การทำงานของเครื่องก็จะมีประมาณนี้สำหรับสเปคการทำงานของเครื่องตัวนี้จะใช้ไฟที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แอมป์ ยี่สิบหกจุดหก โวลต์ และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สองร้อยสิบ แอมป์ ยี่สิบแปดจุดสี่ โวลต์ สำหรับเครื่องเชื่อมรุ่นนี้นะคะ จะสามารถเชื่อมได้กับทั้งลวดอ่อนและลวดแข็ง
ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดหก ถึง สี่จุดศูนย์ มิล
เหมาะกับงานก่อสร้างทั่วไป งานโครงสร้าง พกพาสะดวกขนย้ายง่าย อุปกรณ์ที่แถมมากับเครื่องนะคะ จะมีสายดิน สายเชื่อม หน้ากากสวมหัว และถุงมือ โปรโมชั่นหากลูกค้าสั่งซื้อกับเราตอนนี้
แถมลวด อี หกศูนย์หนึ่งสาม ขนาด สองจุดหก มิล ไปให้ลูกค้าทดลองใช้ฟรีนะคะ
หากลูกค้าสนใจสินค้าและรายละเอียดเพิ่มเติม เราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ